อันนี้มาซื้อพร้อมยางเลยใช่ไหมพี่
ครับ
โอเคได้ค่ะ หนูจะสอบถามข้อมูลเบื้องต้นเนาะหลังจากตั้งใช้งานไปแล้วหนึ่งเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีปัญหาการบรรทุกอะไรบ้างไหมเอ่ย
ก็ไม่มีนะครับ
ไม่มีใช่ไหมหลังจากที่ติดตั้งเพลาลอย PRO ไปใช้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วยังไม่มีปัญหาอะไรเลยใช่ไหมคะพี่
ครับ
เผาเผา
วิ่งได้ปกติเลย
เผาร้อนไหม
เพลาร้อนมีปัญหาเพลาร้อนอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
เขาก็ไม่ร้อนนะครับ
ไม่ร้อนใช่ไหมคะเบื้องต้นอันนี้วิ่งไปกี่หมื่นโลแล้วคะพี่ได้นับบ้างไหมเอ่ย
โอเค
ไม่ได้นับเลยครับ
โอ้ไม่ได้นับเลยใช่ไหม <laughs> ขับชิวๆเลยใช่ไหมพี่
ส่วน ส่วนมากพี่เขาเอาไปบรรทุกอะไรครับพี่
ก็จะมีพวกไอ้มะม่วงครับ
อ๋อบรรทุกส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกมะม่วงพวกผลไม้อะไรอย่างนี้เนาะ
ผลไม้อะไรเงี้ยเหรอพี่
ครับมะม่วงกับเงาะครับ
มัน อืมแล้วก็ไม่มีปัญหาในการช่วงล่างอันนี้คือปกติเลยใช่ไหมพี่ไม่มีลูกยางนั่งเพลานู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้เนาะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยโอเคเออถามนิดนึงค่ะพี่ทำไมถึงตัดสินใจมาเลือกเป็นเพลาลอยของโปรคะ
ก็
ศึกษามานานไหมเอ่ย
ลอง ศึกษามาน่าจะปีกว่าครับ
โอ้ปีกว่าเลยเหรอคะพี่โอ้ดีเลยทำไมถึงตัดสินใจที่จะเลือกเข้ามาทำเนี่ยคะพี่
ครับ ก็
เชื่อมั่น
เชื่อมั่นว่ามันน่าจะแข็งแรงดีครับ
โอ้เชื่อมั่นในตัวสินค้าอะไรอย่างนี้นะคะ